ครับ
สวัสดีครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับผม
เอามีใครจำได้ไหมหมอลำไอดอลนะเอ๊ะหมอลำไอดอลนะฮะ
เป็นไงบ้างครับหน่อยว่า ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับพี่หน่อย
พี่ ไม่จำผมไม่ได้เพราะว่าไปอยู่ลิเกนาน
ช่วงนี้ไปไหนแล้ว
<laughs> พี่ผมไปอยู่ลิเกนานครับ
เนี่ยลูกพี่
ตอนนี้ไปที่ไหนหมายถึงว่าหมอลำไอดอลใช่ไหมครับ
อ่า
วันที่ 13 นี้ตัดสินแล้วครับ จะรู้แล้วครับว่าแชมป์คนที่ 2 เป็นใครครับผม
อ่า
ครับไลฟ์สดพร้อมกับคะแนนโหวตแล้วก็คะแนนของกรรมการส่วนหนึ่ง 60% โหวต 40% ครับพี่หมูครับ
บังไฟผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวบังไฟผม
ได้
ซีซั่น 2นี่
มา ซีซั่น2คนดู
ได้ข่าวว่าฝีมือแบบโอ้มาแบบหลายภาคส่วนเลย
น้อง น้องๆของเยอะมากพี่หมู
ของเยอะปล่อย
แล้ว คืออันหนึ่งที่รู้สึกว้าวเลยนะ คือเป็นเด็กรุ่นใหม่
อ่า
17 18 แต่เรียกคำว่าอะไรนะ หลงไหลแล้วก็ชอบหมอลำแล้วก็อยู่กับหมอลำมาตั้งแต่เด็กอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจ
เอาแล้ววันนี้เราบรรยากาศวันนี้หน่อยเรามาร่วมงานบวงสรวงละครหนัง
ครับ แถลง คายอ้อครับของเสี่ยวผมฮะหนุ่มโจนะฮะ
ไอโอ เซียว
คายอ้อเป็นหนังที่อย่างที่บอกเนาะเราอยู่กับหมอลำมาตั้งแต่แรกๆเนาะคายอ้อทุกคนรู้อยู่แล้วมันคืออะไร แล้วก็อยู่คู่กับหมอลำ100%เลย แล้วเรื่องนี้ ทำขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารให้เห็นภาพว่าคายอ้อที่เขานับถือกันในวงหมอลำหรือคนอีสานเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ในมุมที่มองไม่เห็น อย่างที่บอกว่า ถึงจะมองไม่เห็นก็ไม่ใช่มันจะไม่มี
อ่า
มันต้องมาดูว่ามันคืออะไร เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เหมือนจะเปิดกล้องวันแรก
อ่า
นะครับ ครับ
เริ่ม insert แล้วเริ่ม insert ขึ้นฮอแล้ว
insert แล้วตอนนี้ขึ้นฮอแล้วฮะ <laughs> ครับ มีคำถามไหมพี่
เฮ้ย แล้วนี่หน่อย
ครับ
มีมาร่วมกับเขาไหมเนี่ยเข้าฉากสักหน่อยไหม
อ๋อเรื่องอย่างที่บอกนะฮะ
นะ
ไม่ว่าจะเป็นร้องรำหรือว่าแสดงนี่ตัดตกหมดทุกอย่าง
โอเคพอตกไม่เอา ไปพูดจัดดีกว่า
<laughs> เป็นผู้อยู่เบื้องหลังครับ เป็นป๋าดันครับ อยู่เบื้องหลังครับใช่มีลูกชายมาครับ
ป่าดัน
น้องออฟสุรพล
ลูกชายเป็นไงบ้างลูกชายตอนนี้
ครับ โอ้โหคนนี้กราบครับกราบคือประทับใจในตั้ง
ไม่เห็นนานตอนนี้หล่อขึ้นอีกเริ่มหล่อเนี่ยหล่อกว่าเดิมหล่อขึ้นหล่อ
ถูก พัฒนาทุกอย่างทั้งบุคลิกภาพ ทั้ง skill การรำแล้วก็การร้องคือแกไม่ยอมหยุดนิ่งเลยฮะ
น่าจะไปแบบนี้
ครับ
เนี่ยวันนี้พ่อสอนรักม้าเนี่ยวันที่มันดำดงมา
ไอ้นะฮะ ใช่เดี๋ยวมาใช่ไหมฮะ
ไปมาก็ไปมาเพิ่งไปมาไปรับเชิญมา
โอ้ ว้าว
แล้วลูกสาวคนเล็กล่ะน้องพราวอ่ะน้องพราวอ่ะ
เดี๋ยว น้องพราวตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ครับก็กำลังปล่อยอยู่แล้วก็เขาเรียกอะไรนะฮะฝึกปรือฝีมือแต่ว่าหลักๆคือน้องต้องเรียนเพราะน้องยังเรียนหนังสืออยู่ต้องก็ต้องควบคู่กันไปดังนั้นยังไม่เต็มที่กับงานเท่าไหร่เพราะว่ามีเรียนหนังสือด้วยแต่ว่าพอจบปุ๊บเนี่ยก็จะลุยเต็มที่
ครับ
กับ เนื้องานครับผม
แล้วตอนนี้เป็นไงเห็นว่าไปเปิดธุรกิจใหม่เนี่ยอะไรเนี่ยเกี่ยวกับ
ธุรกิจอะไรครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ของหมอลำอะไรเนี่ยอะไรนะ
อ๋อโฟกพระนครหรือเปล่าฮ
โฟกอะไรเนี่ย
โฟกนคร
ะ
ไปเล่าให้ฟังหน่อยไปมาไงถึงได้เปิดเนี่ย
อย่างแล้ว เป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกทำหมอลำนะพี่หมูเนาะพี่หมูก็จะฟังผมมาตลอดแหละว่าผมไม่ต้องการทำหมอลำขายคนอีสานเพราะว่าเราเองคงไม่สามารถเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนได้เพราะเราไม่ใช่คนอีสานถูกไหมฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองในมุม คนนอกที่มองเข้าไปมากกว่าหมายว่าคนต่างภาคอ่ะผมรู้สึกว่าหมอลำเนี่ยมันดีครบองค์จริงๆมันเหมาะสมเหลือเกินที่จะต้องให้คนทั้ง3ภาคได้เห็น ได้รู้จักเพราะว่า มันทุกวันนี้3ภาคเนี่ยเห็นไม่ได้เยอะเพราะนั้นโฟกพระนครเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่เหมือนกับเป็นหน้าร้านแล้วกัน
ครับ
หน้าร้านที่จะขายหมอลำให้ทุกคนได้ดู ในไซส์ที่ ย่อมให้ดูเพื่อมีความสุขแล้วค่อยๆซึมซับแล้วเขาจะอยากไปดูวงใหญ่เพิ่มอันนี้คือสิ่งคือโจทย์ของผมเลยคือใช้คำว่าทั้ง3ภาคอ่ะจะต้องพุ่งเป้าไปที่อีสานจะต้องไปดูหมอลำจะต้องไปท่องเที่ยวอีสานอันนี้คือสิ่งที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้ครับผม
นี่คือโฟนก่อนเห็นว่าเอาสาวน้อยไปลงนะ2-3
ใช่
วันนะ
โอ้โห
อย่างเงี้ย
คนชอบมากเพราะว่า พอด้วยเวทีมันอลังการนะครับเนาะแล้วขนมันเต็มอะครับแล้วที่นั่งมันสบายแอร์มันเย็นหลังคามันโปร่งอะฮะเขาก็มีความสุขแล้วมันใช้คำว่าไม่ต้องกลัวเรื่องฝนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเสียงก็สบายแล้วก็ห้องน้ำก็สะดวกอาหารหิวก็มีให้ทานน้ำเก๊กฮวยก็มีก็เลย
แล้ว
เป็นเรื่องสนุกสนานของคนไปดูหมอลำมาก
แล้ว อยากได้ลิเกไปเปิดตลาดที่พระนครไหม
เนี่ยฮะฝ
นี่คอนเสิร์ต
อยู่นะตอนเนี้ย
ากภาษาหน่อยครับผมอยากเอาคืออย่างนี้คำว่าโฟกของผมอะมันคือวัฒนธรรมพื้นบ้านเนาะทั้ง4ภาค ลิเกโนราลำตัดโขนอยากได้หมดนี่ก็ติดต่อโขนอยู่เหมือนกันครับอยากให้เอามาเล่นใช่แล้วก็โนราใช่ เพราะว่า
เดี๋ยว
สุดท้ายแล้วมันคือ ประเพณี ของวัฒนธรรมของไทยเราเนาะที่มันจะต้อง เอาขึ้นมาให้คนรุ่นใหม่ได้ดูเยอะๆอ่ะ มันจะทำให้ส่งต่อได้ดี
ลิเกก็
ครับ
ตอนนี้ที่ถ้าจะไปสนใจนุ่นดำดงไปเล่นไหมโค้งพระนคร
โอ้โห
กระแสฮอตมาก
จะเป็นเกียรติมากถ้าเขามีคิวให้ผมนะฮะ <laughs>
นี่ ไม่แน่ไม่แน่
แล้วฝากถึงหน่อยฝากถึงหน่อย
ไม่แน่ใช่ไหม
ฝากถึงนุ่นดำดงเนี่ย
ฝากโอ้ น้องนุ่นครับจริงๆเฮียก็ติดตามน้องนุ่นมาตั้งแต่แรกเลยอันนี้พูดแต่ดำดงเลยชอบมากเพราะว่าเป็นคนชอบดูคอนเทนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่า วิถีพื้นบ้านนี่แหละมันคือสิ่งที่จับต้องได้ของคนไทยแล้วก็เป็นจุดแข็งดังนั้น ถามว่าถ้าน้องมีคิวเนี่ย สักคิวหนึ่งนะฮะมาขึ้นที่โฟกให้ความสุขกับคน ที่โฟกพระนครสักครั้งหนึ่งเราจะได้รู้ว่าลิเกกับหมอลำเนี่ยมัน สามารถที่จะไปด้วยกันยังไงได้บ้าง
เขาเคยขึ้นแล้วนะที่ปราจีน
แต่ที่สาวน้อย
ใช่ไหมฮะ
ที่สาวน้อย
ใหญ่
อ๋อไปขึ้นวงใหญ่มาแล้ว
น้องนุ่นเคยไปขึ้นแล้ว
ไปร้องเพลงนะ
แต่เราอยาก
ลิเก
เห็นลิเกครับ
ได้
จัดแบบไซส์เล็กมาให้หน่อยเหมือนหมอลำที่มินิเข้าผับอย่างเงี้ยเอามินิลิเกมาเข้าโฟกให้หน่อย แล้ว ยังไงอ่ะเราจะได้มาวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยลิเกเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในผับในบาร์ได้เหมือนกับหมอลำไหมเข้าแล้วถูกไหมฮะโอ้เนี่ย
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ
ผมเนี่ยรู้ช้ากว่าคนอื่น
เขากุ้งเผา
อ่า
เขาขอได้เป็นโชว์เนาะ
โชว์ใช่ไหม
แล้วก็
อ่า
ร้านที่รังสิตก็เป็นลิเก
ตำนาน
นี่
นะพูดแล้ว
งั้
ตำนานคนอีสานก็ไป
น มาตีหมอลำอีกรอบตรงนี้ฮะ
นี่
นะหมอลำกับลิเกมันอันเดียวกันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดหรือการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยศาสตร์และศิลป์เพียงแต่คนละภาษาแค่นั้นเองนะฮะ ลองนึกภาพตามเนาะลิเก ร้องมาแล้ว หมอลำฟาดกับ battle กันอ่ะโอ
นี่ เวทเทิล้
จะมันขนาดไหนจับน้องดำดงมา battle กับใครดีพี่หมูมองว่าเป็นใคร
ลำดงเหรอของหนูเหรอ
กับหมิวกับก้อยกับอะไร
คณะ เออก้อย
ถูกไหม
ก้อย
เอาก้อยชลินีกับ
เสียงสูงเหมือนกันเสียงสูงขึ้นเสียงปี๊ดเหมือนกันเลยเสียงสูงเหมือนกัน
ผมว่ามันน่าดูมากเลยนะผมว่าน่านัวมากเดี๋ยวจัดให้นะแมตช์นี้แต่
เสียงสูงเหมือนกัน นี่
ใดๆต้องอ้อนขอคิวจากน้องดำดงละค่ะ
เดี๋ยวจะไปส่งสารให้
<laughs> ส่งนะดำดงนะเฮีย
ดำดงบุกฉากนางยักษ์เนาะโอ้โห
ใช่จริงๆดำดงบุกนางยักษ์โอ้มันแน่นอนเดี๋ยวจัดให้เลยฮะถ้ามีคิวให้ผมนะครับครับผมเดี๋ยว
สุดท้าย
อ่า
เอาเข้าเรื่องสาวน้อยสอง เป็นยังไงช่วงนี้ทั้ง น้องบาร์บี้เรา
ครับ
แล้วก็ลูกสาวตัวเล็ก
น้องก้อยน้องหมิวฮักแพงฟอสเจ๋งเป้งท็อปคำแคน ดีครับทุกคนมีความสุขเพราะว่ามันทำงานบนพื้นฐานของเราตั้งด้วยความสุขอะฮะแล้วก็ใช้คำว่าอะไรดีล่ะขนาดของ การเคลื่อนย้ายของวงอะมันก็พอดีด้วยและใช้คำว่าเราใช้ production ในการทำเนาะมันเลยทำให้คนเนี่ยดูแล้วมันเป็นความแปลกใหม่ ทุกคนชอบคำว่าลำเพลินโชว์
นี่
ครับ
ก็สุดท้ายเอาเชิญชวนให้สองอย่างนะสาวน้อยแล้วก็ไปโฟกนคร
ไปโฟกครับแล้วก็มาดูดำดงด้วยดีไหมฮะ
เรา มันต้องมีทักแมตช์แหละ
ใช่ครับ
มันต้องมีทักแมตช์
ก็ ถ้า หมอลำเนี่ยได้ทุกวงเลยผมสนับสนุนทุกวงเลยอยากให้ดูทุกวงเพราะแต่ละวงเนี่ย character ไม่เหมือนกันเลยและดีทุกวง ในบรรดาหมอลำทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยเพราะปีนี้เป็นปีแรกมีแต่ gen ใหม่หมดเลยที่เขามีความตั้งใจอยากจะสืบสานวัฒนธรรมอีสานของเขาเนาะแล้วก็ฝากโฟกพระนครเป็นอีกหนึ่งที่ที่เหมาะกับคนกรุงเขาเรียกว่าหมอลำกลางกรุง
นี่
ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาลองทดลองชิมหมอลำขนาดเบาๆดูก่อนจะได้นึกถึงขนาดใหญ่ได้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอยากมากเหลือเกินโปรเจกต์นี้โปรเจกต์หมอลำกับลิเก X กัน
ไอ้เนี่ย
อยากทำมากอยากมาก
ต้องมีแน่ๆเลย
นะครับ มีให้ผมหน่อยครับผมรับรองเลยฮะ production เต็มๆนะฮะ
อ่า
ลำถึงแต่งตัวจัดๆโอ้โหรับรองมันแน่นอนฮะ
เฮียหน่อยดิเขาจะสุดยอดมากในเรื่องการแบบจัด
ใช่
นะขอให้เกิดขึ้นนะโอเคเป็นกำลังใจ
จะเกิดขึ้นได้ถ้าน้องดำดงสนใจด้วย
เออ
<laughs> อ้อนผ่านสื่ออ้อนผ่านสื่อครับผม
โอเคขอบคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ